วันนั้นแฟนพาฉันไปรับน้องสาวของแฟนออกจากโรงพยาบาล
เฮ้ยยก เดี๋ยวพี่ช่วยมา
โอ้ยพี่โซน
เพิ่งคลอดลูกก็ระวังหน่อยสิตัวเองเป็นแม่คนแล้วนะ อย่าฝืนตัวเองมาก
หนูไม่เป็นไรหรอกหนูก็มีพี่นี่ไง
นี่ใจหยกพี่ซื้อมาฝาก
ขอบคุณนะคะพี่ไดน่า
พี่สะใภ้ตั้งใจซื้อมาให้แกเลยนะดื่มเยอะๆล่ะ
อ่ะรบกวนวางไว้ให้หน่อยค่ะ
มาได้เวลากินยาแล้ว
ตอนแรกฉันรู้สึกไม่ดีที่แฟนของฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับน้องสาวของตัวเอง
อ๋อ คือตั้งแต่เด็กจนโตเวลาหนูป่วยพี่โอโซนก็จะเป็นคนป้อนยาให้อะค่ะพี่ไดน่า
ที่รัก ผมรบกวนฝากหยิบกาน้ำร้อนให้ผมหน่อยสิ ในกระเป๋าอะ
โหใส่ใจเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ชายคนนี้เนี่ยเอากระติกน้ำร้อนมาให้น้องด้วย
แหมคิดไปเองหรือเปล่าฉันตั้งใจเอากระติกน้ำร้อนเนี่ยมาให้แฟนฉันกินยาต่างหาก
จ้า
สุดท้ายแล้วเขาก็ใส่ใจฉันเหมือนกับที่เขาใส่ใจน้องสาวของเขา
พี่โอโซนพี่สะใภ้ผมเคลียร์เรื่องเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกกลับบ้านกัน กลับบ้านกันนะลือ
เฮ้ยยก แกไปนั่งข้างหลังกับเทนสิจะมานั่งข้างหน้าทำไม
ไม่เอาอะหนูอยากนั่งนี่
ไม่เป็นไรคุณ เดี๋ยวฉันนั่งข้างหลังก็ได้ บางสิ่งที่ฉันไม่พูด ไม่ได้แปลว่าฉันไม่รู้สึก
เฮ้ย พี่โซนอันเนี้ยเหรอที่บอกว่าจะเซอร์ไพรส์หนูอะ
พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าแกจะมานั่งตรงนี้ส่วนในของชิ้นเนี่ยเป็นของพี่สะใภ้ของแกส่วนของแกอยู่ที่บ้านนู่น
แต่หนูก็ชอบสร้อยเส้นนี้เหมือนกันนะทำไมอะเมื่อก่อนพี่ก็ซื้อของเซอร์ไพรส์หนูบ่อยๆไม่ใช่เหรอ
โยก ถ้าโยกชอบสร้อยเส้นเนี้ย เดี๋ยวพี่ซื้อให้อีกเส้นหนึ่งนะ
พี่ไรน่าไม่ต้องมายุ่ง
นี่หยกพูดจาดีๆนะ
เงียบไปเลยพี่เทน
ทำไมพูดแบบนี้ ขอโทษพี่สะใภ้เดี๋ยวนี้เลย
พี่โอโซนพี่เป็นพี่ชายแท้ๆของหยกนะเมื่อก่อนพี่ก็ซื้อของดูแลหยกตลอดทำไมตอนนี้มีแฟนแล้วจะไม่สนใจน้องเหรอ
ไดน่าเป็นพี่สะใภ้ของแกนะและอย่างแกเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลพี่ไม่อยากจะทะเลาะกับแกแกควรมีมารยาทบ้างนะ
คุณใจเย็น ถึงแม้ว่าแฟนจะเข้าข้างฉัน แต่น้องของเขาก็พูดถูก ความสัมพันธ์ของเราสองคนจะไปเทียบอะไรกับพี่น้องแท้ๆ
พี่โอโซนพี่สะใภ้เดี๋ยวพี่นั่งรอตรงนี้ก่อนนะผมขอตัวไปเก็บของก่อน
คุณนั่งตรงนี้สิ หยกมันนิสัยเสียตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะพ่อแม่แล้วก็ผมตามใจมาตลอด อย่าไปถือสานะ
พี่โอโซนช่วยด้วยพี่โอโซน
อะไรอะฮะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ
พี่โซนลุงหนูร้องไม่หยุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉัน
เดี๋ยวก่อน
พี่โซน
เรียกพี่ทำไมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงอะ
คุณเดี๋ยวฉันเอง
รอก่อน
พี่ไดน่าคะ พี่ไดน่าช่วยหยกหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิเดี๋ยวพี่ช่วยอุ้มนะ คุณฝากกระเป๋าหน่อยสิ มาแล้ว เอ๊ะ เก่งมาก เบาๆนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองแต่ดูท่าทางแล้วน่าจะหิวนมน่าดูนะเนี่ยสงสัยต้องป้อนนมแล้วแหละ งั้นสองหนุ่มรีบออกไปรอข้างนอกกันดีกว่า
การมีพี่สาวมันก็รู้สึกแบบนี้เองใช่ไหมคะเนี่ย
จะให้นมลูกเหรอมาเดี๋ยวพี่ช่วยไหม โอเค โอเค เบาๆนะ มันไม่ง่ายเลยเนาะกับการที่ผู้หญิงอย่างเราจะเป็นแม่คนอะ ช่วงนี้อะก็ระวังสุขภาพด้วยนะระวังเป็นหวัด อ๋อพี่รู้จักพี่เลี้ยงอยู่คนนึงดีมากเลยนะเดี๋ยวพี่แนะนำให้รู้จักนะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่ไดน่า หนูก็เพิ่งเข้าใจนี่แหละค่ะว่าการเป็นแม่คนจะเข้าใจหัวอกกันขนาดนี้
ยก เดี๋ยวพี่อุ้มเองมา ยกกับพี่สะใภ้ไปกินข้าวเถอะ พี่เอาส่งผักไป
หิวจังเลย
เอ้ ยพี่โซนไปนั่งนู่นเลย หนูจะนั่งตรงนี้
แหม สองคนนี้ไปสนิทกันตั้งแต่ตอนไหนฮะ
ไม่บอกหรอก
ไม่มีหรอกความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมีแต่คนที่ไม่ฉลาด ถ้าแฟนฉลาดจะหาวิธีเชื่อมให้เรากับครอบครัวเขาอยู่ด้วยกันได้
ผมรักคุณ และผมจะทำให้คนที่บ้านผมรักคุณเหมือนกัน
วันนั้นฉันไปเลือกชุดแต่งงานกับคู่หมั้นของฉัน
ชอบไหม งั้นคุณเลือกไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปจ่ายเงินให้
ที่รัก
ไม่คิดว่าจะได้เจอสามีเก่ากับแม่ของเขาอีก
หนูอยากกับพี่เพื่อมาใช้ชีวิตแบบนี้เหรอ
นี่ไดน่าเธอออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้ฉันว่านะเธอไม่มีความสุขเท่ากับอยู่กับบอสหรอก นี่กลับไปอยู่กับบอสดีกว่าเนาะ
คุณหยุดพูดได้แล้ว ตอนนี้ชีวิตฉันก็ดีมากแล้วทำไมฉันต้องกลับไปอยู่กับพี่บอสด้วย
อุ้ยดีขึ้นอะไรกันแหมฉันว่าเธออยู่กับบอสมีความสุขและดีกว่านี้แน่นอน
มีความสุขมากเหรอ
ถ้ามันมีความสุขมากนะ ฉันก็คงไม่หนีออกมาหรอก
แต่สิ่งที่พวกคุณเรียกว่าครอบครัวที่ดี คงมีแต่คำพูด
บอส เดือนนี้แกยังไม่ให้เงินแม่เลยนะ10,000อะหรือว่า แกบอกเมียแกแล้วฮะว่าแกแอบให้เงินแม่อะ
ยังครับ
แม่ก็บอกแกแล้วว่าเงินเดือนทั้งหมดของแกเนี่ยอย่าไปบอกมันให้รู้
แม่ครับ คือผมแค่อยากเก็บเงินไว้ซื้อของขวัญวันเกิดให้ไดน่าเฉยๆนะครับแต่งงานกันมาตั้งหลายปีสร้อยทองหรือกำไลข้อมือยังไม่เคยมีเป็นของตัวเองเลยนะครับ
นี่ไม่ใช่ว่าแม่เนี่ยอยากได้เงินมากหรอกลูก แต่ก็นั่นแหละนะ เอาเป็นว่าแกเอาเงินให้แม่ 9,000 และอีก1,000เนี่ยเอาไปให้มันวันเกิด แค่นี้ก็จบแล้วอุ้ยแกอย่าไปดีกับมันนักเลย นี่ไดน่าเราก็ครอบครัวเดียวกันจะมาเรียกร้องอะไรนักหนาล่ะฮะ แหม
แม่ครับ
อุ๊ย
นี่พวกมึงยังไม่เลิกยุ่งกับแฟนกูอีกเหรอต้องการอะไร
มึงไม่ต้องมายุ่งเว้ยกูคุยกับเมียกูอยู่
จะให้กูเลิกยุ่งก็คงไม่ได้วะเพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยกูกับไดน่ากำลังจะแต่งงานกัน กูกำลังจะเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ผู้ชายที่ไร้ความรับผิดชอบแบบมึง
ที่รัก
พอได้แล้ว คุณกับแม่นะรีบกลับไปเลย ฉันไม่มีวันกลับไปใช้ชีวิตกับผู้ชายเลวๆแล้วก็ครอบครัวเฮงซวยแบบนี้หรอกรีบไสหัวออกไปเลยนะ ออกไปสิยืนมือทำไมอ่ะ
คุณโอเคไหม ไอ้บอสทำอะไรคุณหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมขอโทษนะ ต่อไปนี้นะผมจะปกป้องคุณเอง
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับแม่
นี่แม่จะไปรู้ได้ยังไงเราก็แม่อยู่กับแกทั้งวันเนี่ยวันเนี้ย
โถ่เว้ย ผมติดต่อระดาไม่ได้แม่ช่วยติดต่อให้หน่อยครับ
เฮ้ยบอสติดต่อไม่ได้เหมือนกันลูก
เฮ้ย พวกมึงจะจ่ายได้ยังเสียให้กูมาตาม
จ่ายค่าอะไรครับ
ค่าหนี้ที่น้องมึงกู้มาไง
กู้เหรอคะ กู้มาเท่าไหร่คะ
3 ล้าน
3 ล้าน บอสเราจะเอาที่ไหนมาให้เขาล่ะลูก คุณคะ
อีแก หุบปาก ถ้าเย็นนี้มึงไม่จ่ายนะ มึงโดนกูแน่
บอส
พ่อแม่นั่นแหละไม่ต้องมาพูดอะไรหรอก โถ่
<laughs>